สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Socialcam Facebook และ YouTube นะครับ ผมดิษ ดอนดู่นะฮะ วันนี้จะพาทุกท่านมารับชม KTM 125 EXC ปี 2002 ครับผม สภาพโดยรวมนะฮะ กาดหม้อน้ำแต่งนะฮะ โช้คหน้า ซ้ายขวาสวยใสไม่มีรั่วซึมครับผม เสื้อสูบ standard ไม่เคยแกะครับ เสื้อสูบ standard ไม่เคยแกะ ฝาเครื่องฝั่งนี้ฮะ โช้คหลัง สวยใสไม่มีรั่วซึม ครับ บัมเบรกหลังแบมโบ ซีลวดใสนะฮะเป็นมีสนิมบางที่ฮะ แต่ซีลวด เข่งมากเลยนะฮะไม่มีหย่อนนะ มี กันโค้ง กาดเครื่องนะฮะมาด้วย ด้านล่าง โช้คหลัง WP โช้คหน้า WP นะครับ เนี่ย ด้านหน้า ปั๊มเบรกหน้า แบมโบอิตาลีเหมือนกันนะฮะ จานเบรกสวยฮะ ไม่มีสึกครับผม กล่องไฟ สภาพโช้คนะฮะ กระบู ฝาดำ กิ๊กกิ๊กลูกเร่งสวยใสนะฮะ เสื้อสูบ standard ครับ ไม่มีแกะนะฮะ ฝาสูบ ไม่มีแกะนะฮะเดิมๆทุกอย่างฮะ อันนี้ ขาตั้งครับ หน้าหลังเต็มนะฮะ แฮนด์เป็นแฮนด์ เป็นแฮนด์ แต่งหรือเปล่าผมไม่แน่ใจฮะแต่ว่ามันติดรถมาอย่างนี้ฮะ ประกับเร่งโดมิโนนะครับประกับเร่งโดมิโน ชุดคลัตช์มูการ่านะฮะ สวิตช์กดดับ อันนี้เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องนะฮะ คือผมไม่ได้สตาร์ทรถมาตั้ง นานแล้วนะฮะนี่พูดถึงเป็นน่าจะเกือบเดือนได้แล้วฮะ ไม่ได้สตาร์ทเลยอย่างมากก็ เข็นมาจอดนะฮะจอดแล้วก็เช็ดทำความสะอาด แต่ว่าตำหนิ นี่ก็จะมีนะฮะนี่รอยไฟเบอร์2ท่อ นิดหน่อยฮะที่บุก แล้วก็ ตรงติ๊กเกอร์ตรงนี้ก็มีรอย เหมือนรอยเข่านะฮะ สำหรับเข่าคอยถูนิดนึง ที่เหลือก็โอเคฮะ แต่มีคนโทรมาถามผมว่าถังน้ำมันแตกหรือเปล่าผมตอบได้เลยนะฮะว่าไม่แตกครับเนี่ยคือข้อต่อของถังน้ำมันครับไม่ใช่แตกครับ เบาะเดิมนะฮะไม่ขาด สาเหตุที่ผมจะขายคันนี้ออกนะเพราะว่า ขาไม่ถึงพูดกันตรงๆเลยขาไม่ถึง ตั้งแต่ประกอบรถมาก็ ขับได้ไม่นานฮะ ไม่ถึง5 กิโลด้วยซ้ำไปถ้าถามว่าขับ แค่ลองขี่ นี่หน่อยแล้วก็จอดนะฮะ คือไม่กล้าขี่เพราะว่าขาไม่ถึง ครับแต่ครั้งนี้เราลองฟังเสียงเครื่องกันเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงฮะ เปิดน้ำมันกัน สตาร์ทแน่นนะฮะ แน่น เดี๋ยวปิดโช้คก่อนฮะปิดโช้คก่อน เดินเบานิ่งนะฮะเครื่องยนต์ โอเค เดินเบานิ่งฟังเสียงท่อกันสักนิดนึงนะฮะ โอเคฮะ ใช้ได้ฮะถือว่ารถจอดเป็นเดือนยังสตาร์ทชึ่งสองชึ่งติดนะฮะคือผมไม่ได้ สตาร์ท warm ก่อนนะฮะอันนี้คือสตาร์ทจริงๆเลย ที่ไม่เดิมนะฮะก็จะมีขาตั้งตัวนี้ ที่ผมไปดัดเหล็กมาใส่นะฮะ แล้วกดดับก่อน โอเคดับแล้วนะฮะ ที่ไม่เดิมก็จะมีขาตั้งนะฮะ ที่ผมทำใส่ใหม่เพราะว่าเดิมทีไม่มีฮะ แล้วก็ โซ่ยังแน่นอยู่นะโซ่ไม่ยืดฮะใช้ได้ ไม่แน่น ยางรองโซ่ ไม่ขาดนะครับ ครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวผมขอจบการรีวิวไปเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะพอดีมีลูกค้ามาซื้อของขอขายของก่อนนะครับผม ครับสวัสดีครับ